บ้านเกิดทับทิมอัญรินทร์สะบั้นรักผู้ชายพร้อมกันสองคน ลุ้นกันอยู่ไม่น้อยกับความสัมพันธ์ของนางเอกสาวทับทิมอัญรินทร์กับนักร้องลูกทุ่งแซคชุมแพที่มีข่าวลือออกมาว่าทั้งคู่ซุ่มคบกัน และต้องเลิกรากันเพราะคุณแม่ไม่ปลื้ม แถมตอนนี้ทั้งคู่ก็ unfollow ไอ จี กันไปเรียบร้อยแล้ว มีโอกาสเจอทับทิมออกมาเคลียร์ประเด็นดังกล่าวว่า น้องเป็นแขกรับเชิญในรายการได้มีโอกาสพูดคุยกันปัดศึกษากัน บอกแค่เป็นการเจอกันในงาน การที่รู้จักกันมากขึ้นก็เป็นเรื่องปกติ โต้อีกฝ่ายจีบ บอกเป็นการแซวกันในรายการมากกว่า ไม่มีการคุยส่วนตัว มีแค่เรื่องงาน เรื่อง unfollow บอกจริงๆตนเป็นแฟนคลับน้อง มีหลายช่องทางให้ติดตามกันอยู่แล้ว โตซุ่มคบแล้วแม่ไม่ปลื้ม บอกยังไม่ได้คบเลย เรื่องที่อีกฝ่ายตามจีบก็ไม่ใช่ ยืนยันแค่แซวในรายการ หลังจากข่าวออกไปก็ยังไม่ได้คุยกันเลย ย้ำเป็นเพียงพี่น้องกันเท่านั้น ด้านแซคชุมแพถึงขั้นโพสต์ status เศร้า อ้ายเจียมตัวเจียมใจเสมอ บ่อยากสะเอะไปเป็นส่วนเกิน หลีกทางให้น้องก้าวเดิน ไปโลด ขอให้เจ้าโชคดี พร้อมกับลงภาพเหม่อลอย ซึ่งก็บังเอิญเหลือเกิน ที่ไฮโซก้าวภาวิทย์ สุปทีมงคล ดีกรีนักเรียนนอก จบจากชิคาโก ผู้บริหารบริษัทอินเตอร์ไพรส์มีเดียจำกัด รับจัดงานคอนเสิร์ตและอีเวนต์ใหญ่ๆ นักธุรกิจร้อยล้าน ที่เคยหอบดอกกุหลาบขาวช่อใหญ่ ไปแสดงความยินดีกับทับทิมในงานแถลงข่าวมิสแกรนด์กรุงเทพ จนตกเป็นข่าวฮือฮา ได้โพสต์ภาพหอบดอกไม้ไปให้ทับทิมถึงบ้าน พร้อมแคปชั่น กำลังใจที่สำคัญ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะพ่ายรักนักธุรกิจจนต้องม้วนเสือกลับบ้านจริงๆหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตาม ทั้งคู่ก็ได้ออกมาเคลียร์เป็นที่เรียบร้อย ว่าเป็นเพียงพี่น้องร่วมงานกันเท่านั้น ไม่เคยมีอะไรในกอไผ่เลยล่ะค่ะ ส่วนเรื่องสาวทับทิมกับไฮโซหนุ่มนั้นสาวทับทิมก็ไม่ได้มีการสานต่อความสัมพันธ์แต่อย่างใด แถมตอนนี้เจ้าตัวยังเผยสถานะโสดแบบตัวโตๆ มุ่งทำงานหาเงิน เรียกว่าเป็นนางเอกที่เก่งและสวยมากๆเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ติดตามเรื่องหัวใจของสาวทับทิมกันต่อไปนะคะ